ต่างๆ เพราะการที่เราจะทำบุญเนี่ยจริงๆเราทำที่บ้านบุญมันก็เกิด แต่ว่ากิเลสมันเยอะ อืมอยู่ที่บ้าน มันเกิดความเคยชินเราอยู่ทุกๆวัน เราคิดว่าสถานที่นั้นคือบ้านของเรา ยึดถือว่ามันเป็นของเราเราอยากทำอะไรก็ได้ จนในบางทีบางครั้งมันก็เกิดความประมาทขึ้นมา อยากจะคิดอะไรก็คิด อยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำ บางทีก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง แล้วแต่ว่าวันนั้นเรามีความรู้สึกอย่างไร เมื่อมีความรู้สึกอย่างนั้นเราก็แสดงออกมาตามสัญชาตญาณ เพราะว่าโดยลึกๆแล้วเนี่ยเราก็คือสรรพสัตว์ ถ้าไม่ได้ฝึกหัดถ้าไม่ได้ฝึกฝนก็ เป็นบุคคลเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็คิดว่าเราอยากจะทำบุญที่ไหน วันนี้เราอยากจะทำบุญที่วัดวันนั้นเราอยากจะทำบุญที่มูลนิธิหรือว่าอยากจะทำบุญที่นั่นที่นี่ แต่ถ้ามองลึกๆลงไป ถ้าใจมันไม่คล้อยตามมันก็ทำบุญไม่ได้ทำบุญไม่ขึ้น อานิสงส์มันก็ได้ไม่เต็มร้อย ฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตใจนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ จิตใจต้องเป็นผู้ที่สั่งการก่อนหรือว่ามีศรัทธาก่อน ไม่งั้นก็ทำไม่ได้ อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าอยู่ที่บ้านนี้ทำไมถึงกิเลสมันถึงเยอะ จริงๆมันไม่ได้เยอะที่บ้านนะมันเยอะที่ใจ บ้านมันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นสิ่งของก็ตั้งอยู่อย่างนั้น เตียงนอนก็อยู่ที่เดิมหมอนก็อยู่ที่เดิม สามีภรรยาก็อยู่ที่เดิมบ้างอยู่ที่อื่นบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ โต๊ะกินข้าวก็อยู่ที่เดิมเวลากินข้าวก็นัดกันไว้ว่าแปดโมงเก้าโมง แต่พอมีวันหนึ่งอยู่ไปอยู่ไปเรื่อยๆเวลามันเริ่มคลาดเคลื่อน จากที่เห็นหน้ากันทุกวันจากที่เห็นสิ่งนี้สิ่งนั้นมันอยู่กับที่ แต่พอมาวันนี้มันกลับเปลี่ยนแปลง จากที่มันดีๆอยู่มันก็พังลง นาฬิกาที่มันเคยเดินอยู่มันก็เสียบางทีก็ถ่านหมด หรือไม่ก็ไฟช็อต พอมันเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนของมันตามตามวันเวลาของมันอยู่แล้ว มันเดินหน้าไปอย่างเดียว มีแต่เราเนี่ยแหละที่จะเดินนับถอยหลังเรื่อยๆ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 ยิ่งวันเวลามันหมุนไปนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งนับถอยหลังไปเท่านั้น สิ่งเหล่านั้นคือกิเลสไหม ถ้าใจเรามองไปแล้วแหละโอ้ทำไมมันเปลี่ยนแปลงเก็บมาเป็นความทุกข์ พอเป็นความทุกข์ก็ต้องขวนขวาย ว่าจะซ่อมว่าจะซื้อใหม่ว่าจะทำอย่างนั้นว่าจะทำอย่างนี้ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เจตนารมณ์ของเราก็คืออยากให้มันดีขึ้น เราก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้น พอทำไปแล้วมันดีอยู่แล้วเอออยากจะทำให้มันดีขึ้นอีกทำให้มันดีขึ้นอีกดีขึ้นอีกดีขึ้นอีก มันก็มีกิเลสมาเจือปน พอมีกิเลสมาเจือปนปุ๊บ จากที่มีอยู่อย่างเดิมก็ทำให้มันเพิ่มพูนมากขึ้น สะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จากกิเลสที่มันเบาบางมันก็เพิ่มพูนยิ่งขึ้นมันก็หนาขึ้น หนาขึ้นเยอะขึ้น ทีนี้พอเวลาที่จะสละออกไปเนี่ยมันก็ มันก็ยาก เพราะอะไรเพราะมันหนา ที่นอนที่ดีๆอยู่แล้วมันจริงๆมันก็นอนได้มันก็นอนดีอยู่แล้วล่ะ แต่พอมันพังมันเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บแล้วก็ต้องการที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น เราลองปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นจิตใจเรา ทำยังไงให้จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นอีกดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราคิดแล้วว่าโอ้ฉันเรียนจบครูสมาธินี่จิตใจฉันดีแล้ว พอ อันนี้ก็ไปไหนไม่ได้ อยู่กับที่ไม่มีการพัฒนา แต่ถ้าเราคิดแล้วว่าโอ้ยฉันจบมาแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะเพิ่มพูนความดีให้ขึ้นอีกขึ้นอีก ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็มีวิธีการแนะนำมาแล้วว่า อยากจะทำยังไงให้มันดีขึ้น หนึ่งก็คืออบรมตัวเองอยู่เรื่อยๆทุกวัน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  มันก็พัฒนายกจิตใจขึ้นเรื่อยๆ สองก็คือแนะนำผู้อื่น การแนะนำผู้อื่นไม่ใช่การเอาความดีของตัวเองไปทับถมคนอื่น อันนี้ก็ต้องแยกแยะให้ได้ โอ้ยเธอทำอย่างนั้นไม่ถูกนะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะฉันทำอย่างนี้ฉันถูกอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ถูก เราก็ได้เพียงแต่แนะนำเขาจะทำไม่ทำก็แล้วแต่ อันนี้พอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการ ฝึกฝนการทำต่อเนื่อง เราทุกคนที่มาที่นี่ก็ถือว่าเป็นคนดีในระดับหนึ่ง เพราะเราสามารถแยกแยะออกว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ชั่วสิ่งไหนคือสิ่งที่ดี อะไรควรทำไม่ควรทำเราก็รู้กันอยู่ทุกคนอยู่แล้วที่มาที่นี่ เราถึงขวนขวายในการทำความดี ก็เลยมาที่นี่มาสะสมบุญไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆลดละจากการทำบาป ซึ่งเราเกิดมาแล้วไม่รู้กี่ปี กี่วัน อันนี้ไม่รวมนับเป็นชาติเอาแค่กี่ปีกี่วัน เราทำอะไรมาบ้างแล้ว สิ่งไม่ดีเราก็ทำมาเยอะ สิ่งดีเราก็ทำเยอะเหมือนกัน แต่ทีนี้เราได้เปรียบ เพราะอะไรเพราะว่าเรามีพระอาจารย์ดี หลวงพ่อท่านชี้ทางให้เราก็คือถูกอย่างเดียว ครูบาอาจารย์ไม่เคยที่จะชี้ทางให้เราไปทำในทางที่ผิด ท่านทำมาแล้วผลมันเกิดขึ้นกับท่านท่านก็เลยเอามาแนะนำเรา ทีนี้เราก็ต้องค้นคว้าฝึกฝน ทำตามครูบาอาจารย์ แรกๆเราก็อาจจะมีความสงสัย มีความสงสัยเกิดขึ้นในจิตในใจบ้าง แต่พอทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพอมันมีกำลัง ที่ พอถึงจุดหนึ่งนะพอถึงจุดจุดหนึ่ง ถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสาย พุทโธมันแน่นแล้วเนี่ย แล้วก็ทำไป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 ความสงสัยมันก็จะลดน้อยลง สิ่งที่จะทำให้ความสงสัยลดน้อยลงได้ก็คือผลของการปฏิบัติ นะผลของมันเกิดขึ้นกับเราความสุขเกิดขึ้นอย่างไร นิมิตเกิดขึ้นอย่างไรพอเราเห็นจุดตรงนั้นแล้วเนี่ยพอเรามาเปิดเทียบกับหนังสือที่ท่านได้เขียนไว้ มันก็จะทำให้เราหายสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้น อย่างที่อาตมาได้เคยกล่าวไว้ว่า หลับตาลงไปเนี่ยมันมืดก็จริงนะ ตาของเราหนังเปลือกตาของเรามันมาปิดดวงตาของเราเนี่ยมันทำให้มืด มองกิเลสภายนอกไม่เห็น แต่ข้างในนี่เห็นชัดเลย หลับตาลงไปนี่เห็นหมด อะไรที่เราเคยทำมา มันจะค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา แต่ครูบาอาจารย์ท่านดีหน่อยพอเห็นแล้วท่านก็ละได้ ปล่อยวางมันได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น บางคนโดนคนด่าจำได้เมื่อสิบปีที่แล้วนะมันด่าฉันฉันเห็นมันวันนี้ฉันต้องด่าคืน เก็บมาสิบปี สิบปียี่สิบปีก็เก็บไม่ปล่อย วางไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา จะเปลี่ยนได้จะพัฒนาได้ ก็คือทำเรื่อยๆฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ ฝึกฝนให้เป็นอาจิน ให้เป็นนิสัย พอชาตินี้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ยเกิดชาติต่อไปชาติหน้าต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะมีเชื้อติดตามไปอยู่ อย่างน้อยก็มีวิธีปฏิบัตินะติดติดตามตัวเราไป ซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะมาเป็นอะไร เราจะเกิดเป็นอะไร อาจจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้อาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้แล้วแต่เวรแต่กรรมที่เราได้สะสมมา ถ้าเราสะสมบุญมากเราก็ไปทางที่ดี แต่วันนี้เรารู้แล้วว่า ทำอย่างไรถึงจะได้อย่างนั้น เรารู้สาเหตุเรารู้ผล ของการกระทำแล้วเรารู้วันนี้ เราก็ทำตั้งแต่วันนี้เลย คุณงามความดี ศีลห้า ที่เราอ่านในตำราอ่านในคัมภีร์ว่าเมื่อรักษาศีลห้า ต่อไปก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เรารู้เราก็รักษาศีลห้าถ้าเราอยากเกิดอีก ถ้าเราไม่อยากเกิดอีกไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ถึงขั้นอริยะ